กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark Souls 2 part ที่ 17 แล้วนะครับ นี่ผมก็จะพาไปดูนะว่าผมตายแล้วเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นการตายหลังจากที่ผมลงไปยังแบบพิษแล้วนะผมได้ทำการอัดเอาไว้นะว่า ผมลงไปแบบพิษอย่างไรนะผม ซึ่งผมมีบันไดแต่ผมไม่ใช้ครับ ผมอินดี้ อ่ะ ทีนี้ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็หวังว่าจะมองเห็นนะ <laughs> จริงๆมันมืดจริงนะผมไม่ได้พูดเล่น อ่ะ ผมก็อยากจะบ่นอะไรหน่อยครับ ไม่เชิงบ่นหรอก ก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ระหว่างรอให้มันวิ่ง โอเคครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ 15 นะครับ 15 มีนา 2558 ที่ผมอัดอยู่นะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ Bloodborne นะครับ เกมที่ผมรอคอยมานานก็จะมาแล้วนะครับผม วันที่ 24 มีนานี้ครับ ก็ใกล้ๆกับ GTA 5 เลยนะแต่ GTA ก็เลื่อนไปอีกแล้วนะ เลื่อนไปรอบที่ 3 รอบที่ 4 แล้ว เราไม่ได้พูดถึง GTA เรามาพูดถึง Bloodborne แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมนะครับ มาตายตรงนี้ครับ ผมตายแบบโง่ๆนะครับ คือต้องเข้าใจว่าแมปมันมืดไง นี่ผมก็จะตัดกลับไปตรงนี้เลยแล้วกันนะมาพูดกันต่อ ก็ใครที่ได้เล่น Bloodborne นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ขอให้สนุกนะครับผม เล่น ผม เขาบอกว่า ผมไม่แน่ใจนะว่า Bloodborne มันจะ ยากเหมือน Dark Souls 1 หรือเปล่า รู้เขาว่า Bloodborne ไม่ใช่ Bloodborne Dark Souls 2 นี่ ค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ได้ยากอะไรมากมาย หลายๆคนเขาก็บอกว่า Dark Souls 2 มันง่ายนะครับ ซึ่งในความรู้สึกแล้ว มันก็ง่ายถ้าหากว่าคุณเล่นจบแล้วรอบหนึ่ง <laughs> เราเล่นไม่จบ ยังยากเลยครับ ก็หวังว่า Bloodborne จะยากสมคำล่ำลือนะครับผมทีนี้เราก็มาถึงแล้ว และเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเกมจริงๆกันนะผม แล้วเจอกันนะผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แมปพิษแล้วนะครับผม เอาละสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูต่อไปนี้นะครับ มอนแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอก <laughs> อย่างที่ผมบอกว่ามอนแบบนี้ค่อนข้างน่ารักนะครับผมมุ้งมิ้งนะครับฟุ้งฟิ้งซึ่งจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับผม ผมขอจุดไฟ แป๊บ ได้เวลา วิ่งจุดคบเพลิงนะครับ วิ่งโอลิมปิก โอเคครับ 3 2 เดี๋ยว สักครู่ โอเคครับ 3 2 1 เพน โอเคใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเย็นครับ โอ้โหติดพิษแล้วจังหวะนี้นี่ต้องเรียกว่าเกือบครับเกือบ กลิ้งหลบได้ของผมไม่เอาแล้วโหนี่คือมอนนะผม ผมบอกว่ามันมุ้งมิ้งมากครับโอเคครับเพนครับด่วน โอ้ โอเค ผมจะไม่กลับไปดูอ้าวนั่นใครอยู่ วิ่งหาของไว้ก่อนครับ ผมจะไม่กลับไปดูนะครับว่าหน้าตามอนเป็นยังไงใครรู้ไม่ทันก็เอาเอง ก็ใช้คำซะเก่าเชียวก็กดไปดูเองนะครับว่ามอนหน้าตาเป็นไงนะครับโอเค มาถึงตอนนี้ ผมจะทำอะไรผมลืม โอเค ไม่ต้องปรับเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับโอเคเราไปลุยเลยดีกว่าครับ บอสตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่า Round of Descent มากครับภูมิใจนำเสนอ เพนครับ กลิ้งอย่างเดียวเกิดอะไรไม่กลิ้งโอ้ติดพิษอีกแล้ว ทำไมผมเคยหลบได้ ไม่มีใครตามมาใช่ไหม เพิ่มเลือด ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เสียงเหมือนใครร้องนะ เอาละ บอสตัวนี้แพ้อะไรผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะมาสู้ด้วยความที่ไม่รู้อะไรเลยครับ อันนี้ทำอะไรได้ ไฟ ดาร์กเราลองเคลือบดูดีไหมครับ ไม่เอาเลย มันเคลือบได้เหรออาวุธผมมีพิษอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่มีพิษมีธาตุอยู่แล้วโอเคไม่เป็นไร เราไปลุยเลยครับ Let's do it เปลี่ยนปากไม่ใช่เรื่องตลกครับจังหวะนี้กลิ้งก่อนครับ ทำไมผมกดกลิ้งไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็นๆครับใจเย็นๆเราไม่ต้องรีบไปเลยครับเรามีเวลาทั้งวันครับวันนี้ บอสตัวนี้ตัดแขนทิ้งได้นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้อาวุธประเภทคม ซึ่ง โอ้ยเกือบผ่าหลัง อาวุธผมก็คมนะ แต่จะตัดได้ไหม ผมก็ไม่รู้จะพยายามแล้วกันนะ นี่ต่อยแขนเข้าไปหนึ่งเจ็ดเฮ้ยเดี๋ยว เกือบ เดี๋ยวมันจับไม่ได้ เอ้ยอย่าดันดีอย่าดันโอ้ย ใส่ ทำอะไรบ่ทำอะไรบ่ มันมีทำอะไรบ่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มีมาอ้วกนะครับ ถ้าทางอาหารจะเป็นพิษ ไปเข้าห้องน้ำได้นะครับไม่ได้ว่าอะไร กลิ้งก่อนนะเอากำผมจะกระโดดตีเอาอ้วกอีกแล้วไปกินอะไรมาครับเนี่ย สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่า ว่างๆไปหาหมอหน่อยนะ เฮ้ยเดี๋ยวโห ผมไม่ใช่หมูครับไม่ต้องมาสับ กินเลือดแป๊บนะ กลิ้งก่อนครับกลิ้งก่อนครับ ตีไม่โดน กลิ้งหลบสิ โดนแขนไปสองดอกครับกลิ้งอีกแล้วกลิ้ง กลิ้งอุ้ย โดนเฉยเบย ว่าเจอ ทำอะไรครับอ้วกอีกแล้วนะ ใส่ท้องใส่ เขาจะกินอะไรมาแบบไม่ค่อยดีจริงๆนะสภาพ อ่ะว่าไง วันนี้เรามีเวลาทั้งวันในการเล่นกับมัน ในการเล่น อะไรเรา มา ทำอะไร ถอยไป กลิ้งอุ้ยโดนเร็วไปเร็วไป ถอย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  ผมน่าจะเอามีดออกก่อนมาเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว ก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆ เราไม่ต้องรีบร้อนครับ ไฟที่อยู่รอบๆแบบนี้ทำ damage รุนแรงครับอย่าไปโดนนะต้องหลีกเลี่ยงครับ อุ้ยหลบเร็วไป I'm so sorry กินเลือด อะไรเราจับอะไรเรา มา ว่าจังไหนถอยทำไม เอาถอยบ้าง ปามีดนี่รู้ร้อย แรงจุก ผมจะตีแขนมัน ผมยังไงผมต้องเอาแขนมันมาให้ได้ ผมไม่ยอมนะครับ ทำอะไรหรอก ทำไม่ ต้องห้ามล็อกเป้ากันนะ โอเคไปนี่ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย อุ้ยถอยเลย ถอยด่วน อ้วกอีกแล้วอ้วกอีกแล้ว เมื่อกี้ผมปามีดก็แรงมาก ไม่ เราใช้หมัดใช้หมัดไม่ปาเอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย ลักษณะจะเก็บกดนะครับ มีการระเบิดอารมณ์ ระเบิดพลัง ไม่ตีก็ตีก็ได้ อีกแล้วครับพี่น้องครับจังหวะนี้โอ้โห เก็บกดมากด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค ไม่โดน เล่นอะไรไอ้แขนจะเอาแขน เฮ้ยเดี๋ยวไม่โดนเลย ผมนี่เซียนบอกเลย มา เก็บกดระเบิดพลังเดี๋ยวโอ้โหสุดยอด ว่าไงครับ ว่าไงครับ ถอยทำไม ถอยทำไม ตีไม่ถึงหลบมาไกลเลยจริงๆควรจะหลบข้างๆโอ้โหโอ้โห โอ้เวท สักครู่ สักครู่เอามีดออกแป๊บโอเคโอ้โอ้มีดยังไม่ออกโอเคไม่เป็นไรช่างมัน โอ้โห รอดได้จังไหน เอามีดออกไปโอเคขอบคุณมาก เต็มเต็มแบบกลิ้งไม่ได้กินเลือดกินเลือด กินเลือดกันตรงนี้เลย เราแน่มาก เราไม่เคยกลัวบอสครับอุ้ยบอสคืออะไรครับ ต่อยไม่โดน บอสคืออะไรไม่รู้ต่อยไม่โดน เดี๋ยว จริงๆมันควรจะโดนนะ สงสัยอะแดปผมเยอะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ จริงๆผมจะรีบฆ่ามันเลยก็ได้นะ แต่ผมอยากตัดแขนมันไง นี่คือเหตุผล อี มันต้องขาดดิอาวุธผมก็ออกจะคมเฮ้ยอย่าเข้าไปในดงไฟวะโถยน่าจริง สู้ตัวตัว อีกแล้ว โอเคต่อยสักที เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเวรละ นั่นไงเล่นมาก เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นสักครู่ เลือดแป๊บโอเคครับ กลิ้งหลบไปด้านข้างแล้วก็ต่อยแขนสักที หลบอีกเราเสีย อีกแล้ว ระเบิดจังเลยพลัง บ้านเก็บกด ไม่เคยระเบิดพลังเลย สงสัย ลักษณะจะเครียดเนาะเมื่อกี้ เนื่องจากว่าต่อลูกปั้นไม่ได้เนาะ อีกแล้วครับ เขาคงจะโมโหจัด เราเห็นเงาใครก็ไม่รู้นะเป็นผู้เล่นของท่านอื่น มาตีมาเลยนี่หลบดีหลบหลบดี ไม่ตาย ไม่ใช่ไม่ตายแขนไม่ขาด อยากเข้าไปในดงไฟวะโถ โอเค ไม่โห อะไรจะมาจงมาจับครั้งเดียวก็เกินพอครับผมเนี่ย จบแล้วครับ คนดูบอกจบแล้วครับ เสียเวลา จบ จบนะครับ รอย Soul of the Rotten แล้วก็ตรงนั้น มีอะไรบางอย่าง เอาไว้บวกถึงเป็น Fire Seed นะไว้บวกถุงมือไพโรแมนซีกระโดด โอเค ทางไหน ไปจังไหน นี่ไงรูปปั้นต่ออยู่ได้ต่อแม็กหนาไม่เลย ไอ้ในนี่มันดีแค่ไหนแล้วที่ในห้องนี่รูปปั้นไม่ยิงพิษ ถ้าในห้องบอสรูปปั้นมันยิงพิษด้วยนี่ผมนี่เลิก โอเคซับไลบนดัสนะครับเอามาบวกยานะ แล้วก็ตรงนี้ จะมีอู้ว้าว NPC ตัวใหม่นะครับ จะบอกว่าเป็น Final Boss ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าบอสตัวสุดท้ายของสุดท้ายเป็นยังไงก็ดูเอาเองครับ ผมขอข้ามแล้วกันนะตรงนี้ นี่คือบอสตัวสุดท้ายที่เราจะได้เจอนะครับ ตัวสุดท้ายของสุดท้ายเป็นบอสที่ เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับใน patch ใหม่ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกับมันอีกแล้วมันก็จะถามคำถามนะแต่รู้สึกว่าจะตอบอะไรก็ตอบไปเถอะ สุดท้ายก็ต้องเจอมันอยู่ดี โอเค กลับบ้าน อันนั้นเป็นทางเข้า DLC นะครับ ไป อัพเบล ทำอะไรเรียบร้อย ผมลืมบอกไปนะว่า part นี้ผมปรับภาพสูงสุดนะครับ ยกเว้น resolution ผมเป็น 1280 คูณ 720 นะครับ ของผมได้สูงสุดคือ 1600 คูณ 900 แต่ผมไม่ปรับ การปรับ resolution สูงจะกินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะประมาณ 30-40% เลย ทีนี้ก็น่า ถ้ามันแหลกหรือกระตุกก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าหากว่ามันไม่ 60 เพียวๆ คือมันไม่ 60 เพียวๆแล้ว ไม่ว่า part ไหนที่ผมอัดมาก็ไม่เคย 60 เพียวๆ ทั้งคลิปนะ ไม่ต้องห่วงหรอก แล้วผมจะทำอะไรต่อ เราได้ supply bone dust เอา2อันลืม burn ตาม มัน feel good อีกสักอันนึงครับ เออไม่ใช่ อ่ะ อ้าว Why cannot burn why พอมันบวก5แล้วโอเคช่างมันเต็มสูงสุดบวก5นะ
You are bearer of the curse.
Bearer of the curse level up โอเคผมว่าผมเพิ่ม adapt สัก30ฝ่าๆดีกว่านะ โอเคผมคงไม่มีอะไรแล้วสำหรับ part นี้ <sighs> สบายใจ เป็นบอสที่ชิลมากเลย ไม่เคยสู้บอสแล้วชิลขนาดนี้มาก่อน ก่อนหน้านี้นี่สู้แล้วกดดันนะบอสแมงมุม บอสตัวนี้สู้แล้วอย่างชิลอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะชิลได้ขนาดนี้ โอเคครับสำหรับ part นี้ไม่มีอะไรละ part ต่อไปก็ได้เวลาเข้าสู่ปราสาทแลนเกล็กแล้วนะครับผม ซึ่งในนั้นก็จะมีบอสคู่หูนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ถ้าใครเคยดู part แรกนะครับ บอสตัวแรกที่ผมไปฆ่า ก็คือไอ้ มังกรไม่ใช่มังกรไอ้อัศวินมังกรอะไรสักอย่างครับ Dragon Rider นะครับ ซึ่งที่ผมทำให้มันตก map ตายนั่นแหละครับ ซึ่งในปราสาทนั้นเราจะเจอกับมันอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งมันจะมากันสองตัวด้วยกันนะ ตัวหนึ่งยิงธนูอีกตัวหนึ่ง ก็ปกติเหมือนที่เราเคยเจอครั้งแรกนะครับผม แต่ถามว่าเลือดมันเยอะขึ้นไหมก็งั้นๆนะ ตัวธนูอย่างเปราะครับผมบอกเลย one shot one kill ยังได้ด้วยซ้ำนะครับว่าเล่นเวทนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นเวท <laughs> เล่นหมัดก็จะพยายามสู้มันให้ได้ก็แล้วกันนะ โอเค ไม่มีแล้วสำหรับ part นี้นะครับผม นั้นเงาใครวะ ช่างมัน โอเคครับ แล้วเจอกัน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ